สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาดูวิธีการใส่คำสั่งใน Quick Access Toolbar กันครับ สมมติว่าเรามีคำสั่งแบบที่ต้องใช้บ่อยๆนะครับ แล้วเวลาเราจะใช้เราก็คลิกแท็บแท็บพวกนี้นะครับ สมมติว่าผมจะใช้ในเครื่องหมายใน sum อะไรพวกเนี้ย สมมติว่าผมต้องการแบบใช้ spelling อันนึง แล้วก็ต้องมาจัดหน้าคลิก sum อันนึง แล้วก็ต้องกดแท็บไปแท็บมาแล้วก็เลือกอะไรเงี้ย มันมีวิธีใช้เอาคำสั่งเหล่านี้ไปไว้ใน Quick Access Toolbar ก็คือตรงนี้นะครับ ใช้เราจะสามารถใช้แบบง่ายๆเลยไม่ต้องเปลี่ยนแท็บนี้ครับ ใช้คำสั่งที่แบบใช้บ่อยๆ ซ้ำๆกันนะครับ วิธีการทำก็มันจะมีเครื่องหมายตรงนี้ครับ Customize Quick Access Toolbar ถ้าเราคลิกลงมาครับ สมมติไอ้ไอ้นี่เป็นคำสั่งเริ่มต้นของมันนะครับ ที่ใช้บ่อยๆ สมมติว่าผมจะใช้คำสั่ง new เงี้ย แล้วก็คำสั่ง save เงี้ย เราก็เอาออกมาได้เห็นไหมครับ save new นี่ไงครับ แล้วก็สามารถเอาออกมาได้ เวลาเราจะเรียกใช้เราก็ได้เรียกใช้แบบง่ายๆเลยนะ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ติ๊กออก เห็นไหมครับ ถ้าผมต้องการสมมติว่าผมอยากได้ sum ข้อมูลอะไรเงี้ย ผมก็ผมต้องมาคลิกเลือกแท็บไปแท็บมาอะไรเงี้ย ผมก็ทำการ customize ได้ครับ ผมก็มอเข้ามานะครับ จากนั้นผมก็เลือกเลือกคำสั่งที่อยู่ด้านซ้ายครับไปไว้ด้านขวา สมมติว่าผมต้องการคำสั่งนี้คำสั่ง sum ผมก็ add เข้าไปคำสั่ง spell ก็คือการกดนะครับคำสั่ง redo insert format font อะไรพวกนี้ใส่ได้หมดเลยนะครับ ผมใส่เอา border แล้วกันครับ ผม add เข้าไปซ้ำกับ border ครับ มันก็เราจะใช้ก็จะได้ง่าย ถ้าเราใช้ปุ่มแบบถ้าเราไม่ใช้ตรงเนี้ยเราก็มาคลิกสมมติผมจะเอา border ผมก็มาคลิกแท็บ home แล้วก็กดปุ่ม border ผมจะใช้ sum ผมก็ไปคลิกที่ format แล้วก็ sum อะไรพวกนี้มันก็คลิกแท็บไปแท็บมาทำให้ยุ่งยากครับ ผมก็ใช้ตรงนี้เลย ผมจะใช้ผมก็เรียก sum นี้เลยนะ sum เห็นไหมครับ ผมก็เรียกใช้ได้สบายเลย ใช้ border ผมจะใช้ที่ตารางเนี่ยผมก็คลิกเห็นไหมสบายเลยครับ ใช้แบบง่ายๆเลย ถ้าไม่อยากใช้แล้วอยากเปลี่ยนคำสั่งก็งอได้ครับ แล้วก็ลบได้เพิ่มได้ เห็นไหมครับ ลบ remove ไป แค่นี้ครับ เราก็ได้คำสั่งที่ใช้บ่อยๆ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ